BP Channel วันนี้ครับ เรามาว่าถึงนักเตะชลบุรีที่กำลังจะไปค้าแข้งนะครับ ในต่างประเทศอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นนักเตะดังที่ใครได้ดูทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดไปคว้าที่สาม ชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียก็คงจะรู้ดีนะครับ ก็คือเจ้ามิค ยศกร บูรพานะครับศูนย์หน้าร่างยักษ์นั่นเองนะครับกำลังจะบินไป ค้าแข้งที่สโมสรฮัวกังยูไนเต็ดนะครับใน เอส ลีกสิงคโปร์หรือว่าสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่น ตรงนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสที่จะคุยกับคุณอนบสิงโตทองนะครับ ซึ่งเป็นรองประธานสโมสรฉลามชลเนี่ยเขาบอกว่าการที่ส่ง ยศกรเนี่ยไปอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยเพราะมองเห็นว่าถ้าเกิดยศกรซึ่งเป็นนักเตะดาวรุ่งนะเป็นความหวังของกองหน้าทีมชาติไทยเนี่ยเกิด ค้าแข้งในเมืองไทยต่อไปอยู่กับทีมในลีกสูงสุดต่อไปโอกาสนะครับที่จะได้ลงเล่นได้พัฒนาฝีเท้าเนี่ยมันก็น้อยลงเนื่องจากว่าโควต้าแข้งต่างชาติในไทยลีกในฤดูกาลใหม่เนี่ยจะเพิ่มเป็นเจ็ดบวกสองครับนั่นถึงทุกทีมเนี่ยจะมีโอกาสเอานักเตะบอลไทยเนี่ยเล่นในเวทีลีกสูงสุดเนี่ยน้อยเพราะว่าทุกทีมต้องใช้โควต้าแข้งต่างชาติเต็มแม็กซ์แน่ๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็สู้ทีมอื่นไม่ได้ มันก็จะทำให้ลีกเนี่ยสนุกเข้มข้นขึ้นแน่นอนแต่ตรงข้ามกันครับพัฒนาการของนักฟุตบอลทีมชาติของเราเนี่ยมันก็จะแย่ลงนะครับต่อไปเราจะดูนักเตะทีมชาติได้เนี่ยนักเตะไทยนะต้องลงไปดูไทยลีกสองถ้าเป็นส่วนมากนะครับดังนั้นเนี่ยแบบโอ้มันจึงเป็นอ่า โอทำให้นักเตะไทยของเราเนี่ยจะต้องไปหาแหล่งที่เพิ่มโอกาสและศักยภาพตัวเองใหม่นะครับในต่างแดนโดยเฉพาะลีกเพื่อนบ้านสิงคโปร์มาเลเวียดนามอินโดนีเซียนะอย่างเงี้ยอย่างเช่นเควินดิรุมรัมนะฮะไปแล้วพี่ชาวทาไปแล้วไปมาเลนะครับตอนนี้ก็เนี่ยก็คือเจ้ามิกเนี่ยไปอยู่สิงคโปร์จริงสิงคโปร์ก็มีนักเตะไทยไปอยู่หลายคนแล้วครับส่วนใหญ่เป็นนักเตะดาวรุ่งของ บี จี ชลบุรีเนี่ยนอกจากตัวของยศกรแล้วก็ยังมี ผู้เล่นอย่าง เจตวุฒิวงศายนะครับกนกกองสิมะชลวิทย์คนึงนิตแล้วก็เป็นยาหนูสงฆ์ไปอยู่ก็เอาใจเชียร์ครับให้น้องเหล่านี้ไปอยู่ที่นั่นแล้วอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ได้คือประสบการณ์ในการเป็นนักเตะอาชีพเพราะลีกสิงคโปร์เนี่ย ศักยภาพผู้เล่นยังสู้เราไม่ได้นะแต่ว่าในเรื่องความเป็นมืออาชีพเต็มร้อยเนี่ยพวกเขาดีมาตั้งไหนในไรแล้วนะครับก็ต้องมาดูครับว่าโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในการเล่นในแต่ละช่องแล้วกลับมา เล่นในทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเอาใจเชียร์ครับ